ท่ากระดานเมืองเก่า อู่ทองยุครุ่งเรือง พระฤาษีตาไฟเรืองฤทธิ์เนรมิตพระปฏิมา เนื้อตะกั่วทรงค่า ปางมารวิชัย ฝังกรุลั่นทมในถ้ำ เลิศล้ำผ่าน 600 ปี เกตบิดตาแดง ทิ่มแทงไม่เข้านานปี ฉายานี้ขุนศึกลุ่มน้ำแม่กลองนั้น คือพระท่ากระดานนะครับ คือพระท่ากระดาน สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำพระท่ากระดาน แห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับ ตามหน้าปกที่ผมได้ขึ้นว่าสุดยอดแห่งเนื้อหามวลสาร 600 ปีนะครับ มวลสาร 600 ปีนะครับพี่ๆวันนี้จะนำมาให้รับชมกันนะครับ ประวัติของพระย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประวัติการสร้างพระผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ประวัติการสร้างพระในคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ผมจะแปะไว้ก็สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้ ผมเล่าไว้อย่างละเอียด โดยอ้างอิงจากเอกสารโปรชัวร์ของวัดในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ก็จะไม่เล่าในเรื่องของประวัตินะครับ เอาย้ำอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เอาพระที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ก็จะมี พระธรรมคุณาภรณ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ หลวงพ่อฮวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอ หลวงพ่อแย้มวัดสามงาม นี่คือพระเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกพระรุ่นนี้ ประวัติย้อนกลับไปชมได้ประวัตินะครับ ผมทำมาแล้ว วันนี้ได้มาใหม่ 3 องค์นะครับ ตามที่ผมเคยเล่าคลิปว่าหากได้พระมาใหม่ หากได้พระมาใหม่ก็จะนำมาลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นพระที่ได้มาใหม่นะครับ ไม่ใช่องค์เดิม มาดูพระกันนะครับ พระได้มาใหม่ 3 องค์นะครับ 3 องค์เป็นพระพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เป็นพระพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดและเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ตะกั่วเก่า 600 ปีที่นำมาปั๊มเป็นพระท่ากระดานของวัดต้นลำไยนี้ ผมอยากจะแนะนำให้พี่ๆหากใครชอบมวลสารเก่านะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่า มีน้อยมีวัตถุมงคลในประเทศไทยจะมีอยู่ไม่กี่องค์หรือน้อยน้อยองค์ที่ได้มวลสารเก่ามาปั๊มเป็นพระขนาดนี้ แล้วไม่ได้หล่อหลอมนะครับ ของเกจิคณาจารย์ท่านอื่น ก็อาจจะมีการหล่อหลอมบ้างทำให้ตะกั่วนั้นมันกลายเป็นตะกั่วใหม่ขึ้นมานะครับ แต่สำหรับวัดต้นลำไยนะครับก็จะนำตะกั่วเก่า ซึ่งตะกั่วเก่านี้ก็จะมีสีที่ไม่เหมือนกัน เนื่องจากตะกั่วนมที่นำมาปั๊มนั้น แต่ละก้อนละก้อนก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับ ผมก็อยากจะ อยากจะมาเผยแพร่นะครับพระรุ่นนี้ เนื่องจากผมก็มีความชอบส่วนตัวแล้วก็จะเก็บสะสมส่วนตัวด้วย แล้วก็จะนำมาเปิดแบ่งปันให้เพื่อจะมีคนที่ชอบเหมือนกันเป็นคอเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูทีละองค์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ครั้งที่3ที่4แล้ว ประวัติก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ดูครับนี่คือคราบไขคราบสนิมแดงที่ขึ้นตรงพระพักตร์ของพระนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับพี่ๆนี่คือเนื้อตะกั่วเก่านะครับ แล้วก็นี่ครับสนิมแดงจะขึ้นตรงที่พระหัตถ์ของพระนะครับ ตรงฝ่ามือตรงนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ ล้ำค่านะครับ กว่าจะขึ้นสนิมแดงโบราณขึ้นขนาดนี้ต้องผ่านการระยะเวลามากว่า600 ปีนะครับ ที่ผมเชื่อว่า600 ปี เพราะว่าพระท่ากระดานกู่เก่านั้นมีการประเมินไว้ว่าตามพุทธศิลป์ประเมินตามพุทธศิลป์กล่าวว่าสร้างขึ้นเมื่อยุคอาณาจักรอู่ทอง เนื่องจากเป็นพระปางมารวิชัยที่มีลักษณะที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับในพระที่ครั้งแรก และนั่งบนฐานสำเภา พระนะครับจะนั่งบนฐานสำเภาซึ่งเชื่อได้ว่าพระยุคนี้น่าจะสร้าง นั่งบนฐานสำเภาเนี่ยพระยุคนี้น่าจะสร้างในยุคของอู่ทองอาณาจักรอู่ทองนะครับอาณาจักรอู่ทองก็ก่อนกรุงศรีอยุธยาก็ถ้านับรวมๆก็น่าจะประมาณ600 ปีที่มีการสร้างพระท่ากระดานกู่เก่าและมีเนื้อหามวลสารคงค้างอยู่ในถ้ำลั่นทม พระครูกาญจนกิติสารอดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไยท่านก็ได้ไปนำมาและนำมาปั๊มเป็นพระนะครับในปี 2536 นะครับ สำหรับองค์นี้ด้านหลังครับดูสนิมแดงนะครับพี่ๆสนิมแดงดูครับนี่คือทั้งคราบไข นะครับคราบไขที่ขึ้น คุมพระนะครับถือได้ว่าสวยงามเป็นงานอาร์ตนะครับก็คือธรรมชาติรังสรรค์นะครับดูครับ ดูง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วองค์นี้นะครับพี่ๆองค์ที่สองนี้ถือได้ว่า ตะกั่วนี้จะออกดำๆคล้ำๆหน่อยนะครับ ดูครับดูคราบไข่ที่ขึ้นตามซอกพระเนตรของพระนะครับ ตะกั่วนี้องค์นี้จะออกดำๆสักนิดนึงนะครับแต่จะเห็นคราบไข่ชัดเจนนะครับ ผมเชื่อได้ว่าคราบไข่นี้เนี่ยน่าจะใช้ดูพระกุเก่าได้นะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าเนื้อตะกั่วนี้อยู่ในถ้ำลั่นทมนะครับผ่านการระยะเวลามาพร้อมๆกันคราบไข่ก็น่าจะขึ้นคล้ายๆกันดูครับดูครับดูว่าคราบไข่นี้ขึ้นหนาไหมครับพี่ๆดูนะครับดูครับดูชั้นของคราบไข่ที่ขึ้นนะครับอันนี้ก็มีการแตกออกตอนปั๊มเป็นพระนะครับ แผ่นทองนี้นะครับแผ่นทองนี้ก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับ แผ่นทองนะครับ จุดตายเขาบอกให้ดูที่เดือยนะได้ด้านฐานพระเนี่ยจะเห็นเป็นตะปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นเดือยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าของแท้ดูพิมพ์ทรงก็ดูง่ายครับ ดูเนื้อก็ดูง่ายดูเขาดูสนิมแดงตรงฐานครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อก็ดูง่ายครับดูพิมพ์ทรงก็รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าเป็นพระที่ดูง่ายของเกนี่เนื้อยังทำไม่ได้นะครับ ดูครับดูสนิมแดงที่ขึ้นครับดูครับพี่ๆเห็นไหมครับด้านหลังนี้จะเห็นสนิมแดงนะครับ ดูครับพี่ๆเห็นไหมครับ ทั้งคราบไขคราบสนิมแดงนี่ขึ้นทับกันคุมกันไปกันมาเลยนะครับ ดูครับ เนี่ยนี่คือความสวยงามของพระองค์นี้นะครับโอ้ยกล้องก็ไม่ชัดนะครับ <laughs> นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ หากใครชอบหรือสนใจเนี่ยก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ อันนี้กล่องก็ชำรุดนิดหน่อยตามกาลระยะเวลาเนาะ กล่องก็ชำรุดตามกาลเวลา ดูด้านหลังนี้นะครับ ดูด้านหลังนี้นะครับ ดูครับ อันนี้เป็นคราบสนิมที่ขึ้นด้านหลัง เป็นคราบสนิมแดงเลยนะครับ นี่แหละครับคือสนิมแดงนะครับ ดูครับ ทั้งคราบไขที่ขึ้นนะครับ องค์นี้ก็มีความสวยงามมากนะครับ องค์นี้ก็สวยครับ เป็นพระนอนกล่องเลยนะครับ ดูครับ จุดสังเกตก็ดูที่เดือยครับง่ายๆครับนะดูตรงนี้เลยนะครับ แท้เลยนะครับ แท้เลยนะครับ ดูครับ พุทธคุณนั้นเขาบอกว่าด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ พระท่ากระดาน แล้วเนื้อหามวลสารนี้เขาก็ว่าพระฤาษีตาไฟนั้นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ก่อนด้วยแล้วนะครับ ก็เชื่อได้ว่ามีทั้งพุทธคุณของผู้ที่สร้างเริ่มแรก และพุทธคุณของพระเกจิคณาจารย์ที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อครั้งสร้างพระเมื่อปี 2536 นะครับนะฮะ ดูครับดูง่ายๆเลยนะครับโอ้ยองค์นี้สวยครับดูครับดูคราบสนิมแดงที่ขึ้นตรงเข่าของพระนะครับ ดูครับ ชัดไม่เอ่ยนะครับ ดูครับ ต้องบูชาไปนะครับถึงจะได้รู้ว่าชัดหรือไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ ดูครับดูด้านหน้านะครับ ดูคราบสนิมแดงคราบไขที่ขึ้นนะครับ ดูครับ แล้วองค์นี้จะมีคราบกรุด้วยนะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับ ถ้าใครอยากดูพระชัดๆก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ 0647744808 ในเบอร์โทรของผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรืออยากจะชมพระชัดๆอีกครั้งหนึ่งผมก็จะส่งให้ดูชัดๆนะครับ เพราะว่าพระของผมนี้ผมรับประกันแท้เก๊คือเงินเต็มจำนวนนะครับ รับประกันแท้เก๊คือเงินเต็มจำนวน สำหรับพระท่ากระดานนะครับ หรือพระทุกองค์ที่อยู่ในช่องของผมนี่แหละนะครับ วันนี้ก็นำมาให้พี่ๆได้รับชม 3 องค์นะครับ 3 องค์เลยเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ พิมพ์ใหญ่บล็อกแรกนิยมหลังทุบถือได้ว่าเป็นพระที่มีความสวยงามมากนะครับพี่ๆเอาละครับพี่ๆถ้าชอบทักกันเข้ามาได้มาเป็นผู้นิยมสะสมพระที่มีเนื้อหามวลสารเก่าร่วมกันนะครับถือได้ว่ามีเสน่ห์แก่การสะสมอย่างยิ่งนะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ